ครับสวัสดีครับผมวิโรจน์สุริยะเสนีนะครับประธานกรรมการบริษัทสุริยาฟิวเนอรัลจำกัดนะครับหรือที่รู้จักกันในนามของสุริยาหีบศพนะครับ ผมก็เป็นทายาทรุ่นที่2นะครับ ได้ดำเนินกิจการมาตรงนี้ประมาณ20ปีนี้ปีที่21แล้วนะครับ ส่วนคนที่เริ่มที่ก่อตั้งสุริยาหีบศพจริงๆก็คือคุณพ่อผมคุณสมชายสุริยะเสนีนะครับ เป็นประธานกรรมการบริษัท สุริยาคอฟฟินจำกัดหรือ ที่รู้จักกันในนามสุริยานนทบุรีแครายนะครับลูกๆของคุณพ่อเนี่ยนะครับหรือพี่น้องเนี่ยได้ทำกิจการทางด้านเกี่ยวกับหีบศพเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านพิธีศพเลยนะครับแล้วก็ได้ขยายตลาดนะครับอย่างโรงงานเนี่ยก็จะมีโรงงานของ ใหญ่ๆทั้งหมด4โรงงานของผมคลองหลวงนะครับที่นนทบุรีที่ ของคลองหลวงปทุมธานีโรงงานที่1นะครับที่2ก็คือแครายนนทบุรีที่3นครสวรรค์ที่4นี่คือนพวงศ์ฝั่งปทุมธานีก็จะมีโรงงานผลิตใหญ่ๆ4โรงงานนะครับก็จะเป็นพี่น้องกันหมดนะครับสาขาที่ดูแลอยู่นี่ปีที่21ครับแต่สุริยาที่คุณพ่อเริ่มมาเนี่ย ปีที่50แล้วครับผม จริงๆลองทำมาหลายอาชีพครับรวมถึงคุณพ่อด้วยนะครับก็ลองทำมาหลายอาชีพแต่คิดว่าเรารักหรือเราเห็นเราชำนาญในทางด้านนี้นะครับก็คิดว่าเราน่าจะต่อยอดจากคุณพ่อผมก็ต่อยอดออกไปอีกเปิดเป็นบริษัท Funeral Service รับจัดงานศพเป็นบริษัทสยาม Funeral ซึ่งดูแล ผู้เสียชีวิตที่เป็นชาวต่างชาตินะครับก็คือนำคนไทยจาก ที่ไปเสียชีวิตที่เมืองนอกนะครับนำกลับมาแล้วก็ฝรั่งนะครับชาวต่างชาติที่เสียที่เมืองไทยเนี่ยนำกลับประเทศเขาด้วยนะครับแล้วก็มีทางด้านสังฆภัณฑ์ทางด้านพวงหรีดทางด้านดอกไม้ ประดับศพอะไรอย่างเงี้ยฮะคอนเซ็ปต์ของคุณพ่อเคยพูดคือเป็น one stop service เมื่อสมัย 40-50 ปีที่แล้วนะครับคือเป็นเจ้าแรกๆเลยที่ทำงานทางด้าน one stop service ครับผมก็เกี่ยวกับหีบแล้วก็ดอกไม้นะครับ ของผมเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากเนื่องจากคุณพ่อเนี่ยปูพื้นฐานมาระดับหนึ่งแล้วแล้วก็สุริยาค่อนข้างแบรนด์เริ่มแข็งแกร่งขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ product ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ รูปแบบของ product ก็จะเปลี่ยนไปตามความต้องการของลูกค้านะครับก็ทันสมัยขึ้นสวยงามขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนของเรื่องการ ขยายตลาดทางตรงนี้ผมว่าตลาดตรง งานเกี่ยวกับหีบศพเนี่ย ผมก็จะทำงานร่วมกับทางเมืองนอกด้วยนะครับก็จะเอาสิ่งดีๆเทคโนโลยีใหม่ๆที่เราไปเรียนรู้มาจากเมืองนอกเนี่ยแล้วก็ได้ไปเป็นสมาชิกในกลุ่ม ของเกี่ยวกับเขาเรียก funeral director ทั่วโลกเนี่ยนะครับเขาก็จะแชร์กันว่าการรักษาสภาพศพเป็นยังไงในการทำพิธีศพเป็นแบบไหนรูปแบบของ Product ในอนาคตจะเปลี่ยนไปทางด้านไหนพฤติกรรม ของผู้ ที่ใช้บริการเราเนี่ยหรือ รูปแบบของงานศพเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะครับซึ่งตรงเนี้ยทางสุริยาก็เล็งเห็นว่าเอ้ยเราน่าจะทำตลาดรองรับไว้อย่างเช่นเรื่องการจัดงานศพเพราะว่าสมัยนี้ทุกคนจะเร่งรีบนะครับต่างคนต่างแย่งกันทำงานนะครับไม่มีเวลาพอเวลาเกิดพิธีศพทีหรือมีคนเสียชีวิตที่บ้านทีส่วนใหญ่เลยนะครับจะงง ไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนนะครับก็ผมก็ ให้ใช้โอกาสตรงนี้เริ่มต้นด้วยว่าเอ้ยมีอะไรโทรมาหาเราก็ทำ เว็บไซต์นะครับมีข้อมูลแนะนำเบื้องต้นว่าพอเสียชีวิตแล้วที่บ้านต้องทำยังไงเสียชีวิตที่โรงพยาบาลต้องทำยังไงพิธีสวดควรจะเป็นกี่วันสวดแล้วเผาจะต้องกระดูกจะต้องไปลอยอังคารเลยหรือเปล่าหรือจะเก็บไว้ที่วัดซึ่งตรงนี้ผมก็มีทีมให้คำปรึกษาอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง นะครับก็ถือว่าเป็นการรองรับตลาดออนไลน์ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ทำให้คนที่มืดแปดด้านเหมือนกับพอมีคนเสียชีวิตแล้วเราไม่รู้จะทำยังไงเราก็ สามารถมีคนที่จะติดต่อได้นะฮะส่วนใหญ่ก็จะ search Google พิมพ์สุริยาหีบศพแล้วก็จะเจอเราแล้วก็ตรงเนี้ยผมก็เหมือนกับได้รับ แบบ คำชมอะฮะว่าโอ้โหสุริยาเนี่ยบริการ ได้แบบถึงไม่ได้ใช้บริการนะครับบางทีอาจจะไกลกันอยู่ต่างจังหวัดค่อนข้างไกลอย่างเงี้ยแต่เขาก็ผมก็จะมีทีมคอยให้คำปรึกษาเขาก็จะขอบคุณตรงนี้มาก็ถือว่าอย่างน้อยไม่ได้ใช้บริการเราแต่จำเราได้ว่าเราคือสุริยาหีบศพเท่านั้นเองครับแล้วก็ตลาดต่างประเทศเราก็ไม่ได้แบบ ละทิ้งไปก็ขยายไปด้วยนะครับตอนนี้ก็จะมีหลายประเทศครับที่ลิงก์มาแล้วก็มีเอเย่นที่เป็น insurance นะครับก็จะมาลิงก์กับชื่อบริษัทสยามฟิวเนอรัลนะครับก็จะเป็นในเครือของสุริยาหีบศพเหมือนกันดูแลชาวต่างชาติอย่างเดียว เริ่มต้นเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าจะโทรมาถามก่อนว่าหีบมีกี่ประเภทส่วนใหญ่ผมจะถามเขากลับนะครับว่ามีงบประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ต้องการให้รูปแบบงานออกมาเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็รูปร่างของผู้เสียชีวิตเล็กหรือใหญ่นะครับเพราะว่ารูปร่างของหีบไซส์มาตรฐานที่เป็นคนไทยเลยเนี่ยจะเป็นลักษณะของ หีบลักษณะ20 นิ้วยาว1.85 เมตร แต่ถ้าเกิดน้ำหนัก มากขึ้นหรืออ้วนเงี้ยฮะเราก็จะมีไซส์22 นิ้ว 24 นิ้ว 26 นิ้วพอเวลาลูกค้าโทรมาถามเราเนี่ยนะครับก็จะแนะนำได้พอเขาบอก budget คร่าวๆหรือรูปแบบหีบว่ามีงบประมาณอยู่ประมาณ10,000นะครับสามารถได้อะไรบ้างผมก็จะอธิบายให้ฟังว่าหีบเป็นแบบนี้ดอกไม้เป็นแบบนี้มีรถขนศพมีเจ้าหน้าที่คอยบริการ ราคาต่างกันเรื่องของรูปแบบ ครับ อย่างที่บอกว่าเริ่มต้นที่ 2-3 พันเนี่ยนะฮะก็จะเป็นสีขาวสี่เหลี่ยมเลยคือเป็นลักษณะคล้ายๆหีบเขาผมเรียกหีบธรรมดานะครับแต่บางคนก็จะเรียกหีบสีขาวหีบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะหีบธรรมดาก็คือจะไม่มีลวดลายไม่มีอะไรเลยราคาจะค่อนข้างประหยัด เหมาะสำหรับคนที่งบประมาณน้อยอะไรเงี้ยครับซึ่งสุริยาเนี่ยก็จะมีบริจาคด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะขายอย่างเดียวนะครับก็เป็นเจ้าแรกเลยที่เริ่มต้นคิด โครงการนี้ขึ้นมาว่า มีร่วมทำบุญนะฮะตอนแรกเริ่มจากสุริยาก่อนใครไม่มีโลงเนี่ยก็มารับไปนะฮะมารับฟรีเลยนะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายคนทั่วไปก็เห็นว่าเอ้ยสุริยาทำจริงบริจาคจริงก็เริ่มร่วม ฮะร่วมเอาเงินมาฝากไว้ทำบุญบริจาคอย่างเช่นวันเกิดหรือครบรอบอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเอาเงินมาฝากทางสุริยาไว้ว่าซื้อโลงไว้เผื่อมีคนมาขอก็ให้นำไปให้ซึ่งตอนนี้มีคนมาบริจาคค่อนข้างเยอะมากเลยครับ ก็จะเป็นลักษณะหีบธรรมดารูปแบบต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องต่างกันที่ราคาก็คือการประดับตกแต่ง นะอย่างที่บอกเป็น1ชั้น2ชั้น3ชั้นหีบผ้าสีทองนะครับเป็นหีบมุกสติกเกอร์หรือหีบแบบสั่งทำพิเศษ ก็จะราคาค่อยๆ up ขึ้นไป ครับซึ่งลูกค้านี่สามารถเลือกได้เยอะมากครับผม ส่วนใหญ่ถ้าคนจะรู้จักค่อนข้างรู้จักสุริยาอยู่แล้วนะครับอาจจะด้วยบริการที่ประทับใจนะครับอาจจะเป็นด้วยเรื่องราคามีหลากหลายให้เลือกนะครับอาจจะเป็นเรื่องของ การบริการเพราะว่าผม ไปจัดงานงานหนึ่งนะครับผมก็จะมีพนักงานขับรถมีพนักงานยกมีพิธีกรไปนะครับคอยจุดธูปเชิญดวงวิญญาณซึ่งตรงเนี้ย เราก็ train เจ้าหน้าที่ของเราขึ้นไปเพื่อที่บริการส่วนใหญ่ feedback กลับมาก็ค่อนข้างดีครับผมฮะแล้วก็จะมีการถามว่าธุรกิจ อาชีพเนี้ยมันจะไม่มีการใช้ต่อบอกต่อหรือเป็นธุรกิจแบบไม่ค่อยมงคลเท่าไหร่แต่ผมบอกได้เลยครับว่าอย่างพ่อเคยใช้เนี่ยเขาก็ใช้แม่ปู่ย่าเคยใช้หรือเสียอะไรก็ในครอบครัวเนี่ยเราก็แทบจะดูแลทั้งครอบครัวอยู่แล้วจุดแข็งผมว่าที่ร้านหีบศพต่างๆทั่วไปก็ไม่ใช่ไม่ดีนะครับเขาก็พยายามพัฒนามาให้ได้เท่าเราหรือบางที บางร้านเนี่ยเหนือกว่าเราด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่า ผมว่าจุดตรงที่เราจุดแข็งของเรานะครับคือเราเข้าถึง นะครับเข้าถึงลูกค้าคืออย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับว่าถึงจะใช้บริการไม่ได้ใช้บริการเราแต่เราให้คำปรึกษาตลอดนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องบริการ ธุรกิจหีบศพเนี่ยผมยืนยัน 100% เลยคือเป็นธุรกิจบริการไม่ใช่ธุรกิจหีบศพ ธุรกิจฝ่ายผลิตนะครับคือมีลายของผลิตด้วยแต่หลักๆเลยผมว่า 100% เป็นธุรกิจงานด้านบริการมากกว่า ก็ต้องเริ่มจาก รักก่อนครับนะฮะรักในอาชีพนะครับแล้วก็ซื่อสัตย์กับ ผู้ใช้บริการเรานะครับอย่างคุณพ่อเนี่ยก็จะสอนลูกๆทุกคนนะครับก็บอกให้ซื่อสัตย์ให้ขยันให้อดทนนะครับ ซื่อสัตย์ก็ซื่อสัตย์ต่อตัวเองกับผู้ใช้บริการลูกค้านะครับให้ขยันนะครับก็ ทำงานทางด้านนี้ฮะมันก็ต้องขยันแล้วก็ต้องเรียนรู้เองอย่างเรื่องเกี่ยวกับศพเราก็จะไม่รังเกียจไม่อะไรอย่างเงี้ยครับอดทนต่อลูกค้าก็จะมีหลายๆแบบทั้งลูกน้องเราด้วยนะฮะทั้งลูกค้าด้วยแล้วก็ระบบงานทั้งหมดเราก็ต้องให้มีความอดทนผมก็ใช้ปรัชญาที่คุณพ่อสอนนะครับให้ซื่อสัตย์ให้ขยันให้อดทน แล้วก็ผมก็เสริมไปว่าเรารักงานที่เราทำเงี้ยฮะแล้วก็มุ่งมั่นผมว่า ไม่ว่าอะไรนะผมว่าไม่ว่างานอะไรเราก็สามารถฝ่าฟันผ่านไปได้อยู่แล้วครับก็อยากฝากนะครับเกี่ยวกับธุรกิจหีบศพนี้ไม่ว่าใครจะเริ่มสนใจในธุรกิจที่จะเริ่มธุรกิจตรงนี้นะครับทางสุริยาหีบศพก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือใครที่ติดขัดทางด้านเรื่องพิธีกรรมนะครับก็จะโทรปรึกษาถึงจะไม่ได้ใช้บริการทางเราและจะถามเรื่องเกี่ยวกับพิธีกรรมต่างๆเนี่ยก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับก็ยังไงขอฝากไว้ด้วยนะครับตรงนี้ครับผมก็ถ้าเกิดต้องการติดต่อสุริยาหีบศพนะครับก็จะเข้าเว็บไซต์นะครับ ง่ายๆเลยครับเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่าสุริยาหีบศพเท่านั้นเองครับก็สามารถติดต่อทางเราได้แล้วครับผม